สวัสดีค่ะ มัทุรสเลิศศักดานะคะ เป็น Miss Thailand World ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะจ๊ะ ก็ตอนนี้อายุ สี่สิบหก ปีแล้ว มาที่นี่นะคะกับคุณหมอนุ่นเนี่ยมาหลายปีแล้วมาทุกปีนะคะ เพราะว่าเริ่มจากว่าสนใจฝีมือของคุณหมอในการร้อยไหมอะค่ะ ส่วนตัวลี่ก็เมื่อก่อนเคยร้อยไหมที่อื่นแล้วมันไม่ได้ผลนะคะ แล้วพอเริ่มมาเจอคุณหมอนุ่น แล้วมันได้ผลจริงๆ ก็เลยติดใจกับคุณหมอว่าต้องเป็นคุณหมอนุ่นเท่านั้นที่จะมาแตะหน้าเราได้ แล้วก็มาครั้งนี้ก็ปรึกษาคุณหมอว่าตอนนี้คุณหมอเขามีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่คือ SuperLift SuperLift เราก็เลยเออเราอยากลองอ่ะคุณหมอ เดี๋ยวเขาบอกว่าตัวนี้จะดีที่สุดและแรงดึงดีมากที่สุดด้วย แล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งก็คือใต้ตา ก็เลยปรึกษาคุณหมอว่าอยากจะทำใต้ตาด้วย คุณหมอเขาก็แนะนำฟิลเลอร์ตัวที่ดีที่สุดของคุณหมอเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
สวัสดีค่ะหมอนุ่นนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ATITA CLINICนะคะแล้วก็คนไข้คนพิเศษของเรานะคะ ก็คือพี่เชอรี่นะคะ วันนี้เนี่ยคุณพี่ยินดีให้หมอรีวิว เนื่องมาจากว่าเราสนิทกันเยอะมากใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรารักษากันมาจนมั่นใจในฝีมือแล้วนะคะแล้วก็ยินดีให้หมอทำรีวิว โปรแกรมปรับแต่งใบหน้านะคะ ว่ามันเหนือกว่าโปรแกรมเก่าที่พี่เชอรี่เคยทำยังไงนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มันเหนือกว่าการร้อยไหมทั่วๆไปยังไงนะคะ วันนี้หมอก็สอนเพื่อนๆทางบ้านไปเลยทีเดียวนะคะ ก็จะขออธิบายนะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมปรับแต่งใบหน้านะคะ ในปัจจุบันนะคะ ก็เวลาที่เราเนี่ยมีอายุเยอะขึ้นนะคะ ใบหน้าของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนโครงสร้างค่ะ จากเดิมเนี่ยเราจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ พอเวลาที่เราอายุเยอะสามเหลี่ยมมันจะกลับหัวค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น aging process ทำให้ใบหน้าของเราเนี่ยก็จะมีจุดที่เริ่มหย่อนคล้อยลงมา ซึ่งเป็นปัญหาหลักๆของผู้หญิงทุกคนเลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งไม่มีใครเนี่ยอยากจะให้ใบหน้าเนี่ยหย่อนคล้อยหรือกลายเป็นสามเหลี่ยมกลับด้านแบบนี้ถูกต้องไหมคะ วันนี้เราก็เลยพัฒนาโปรแกรมค่ะ เป็นโปรแกรม SuperLift นะคะ ปรับแต่งโครงหน้านะคะ โปรแกรมนี้มันดียังไงนะคะ ก็คือมันเหนือกว่าการร้อยไหมทั่วๆไปตรงที่ หนึ่ง คนไข้ไม่ต้องเจ็บ ไม่ต้องพักฟื้น แล้วก็ไม่บวมไม่ช้ำนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นหลัก ก็คือว่าเมื่อเข้ารับโปรแกรมนี้เสร็จแล้ว เห็นผลในทันทีนะคะ ก็คือจะเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เข้ารับบริการเลยนะคะ ตัวไหมของเราเนี่ยก็จะมี process กระตุ้นค่ะ การสร้างคอลลาเจน แล้วก็ปรับแต่งใบหน้าไปอีกเรื่อยๆ จะเห็นผลสวยชัดเจนที่สุดเนี่ยที่อีก สองถึงสาม เดือนต่อมาด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญที่คนไข้ทุกคนชอบมากก็คือใบหน้าค่ะ ดูเด็ก ดูอ่อนเยาว์ลงจากตัว Nano Growth Factor ที่อยู่ในไหมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละที่เป็นจุดเด่นที่แตกต่างจากการร้อยไหมปกติทั่วๆไป เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่หมอพูดเวลาทำออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง ให้เพื่อนๆสังเกตนะคะ ณ จุดเส้นที่หมอวาดไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร่องลึกนะคะ เดี๋ยวเราดูนะคะว่ามันจะมีการยกตัวแล้วก็ขยับตัวดูเห็นไหมคะ เห็นชัดนะคะ แต่พี่เชอรี่ดูกระจกเลยเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ดูแตกต่างเลยค่ะยกขึ้นแบบตั้งแต่ทำกับหมอมาครั้งเนี้ยยกมากที่สุดเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ และดูละมุนกว่าทุกครั้ง
ใช่รู้สึกเลย ใช่ค่ะดูธรรมชาติกว่าเยอะเลยอ่ะ
ใช่ไหมคะ การร้อยไหมปกติเนี่ย พอร้อยดึงยกเสร็จแล้วเนี่ย หน้าจะดูแข็งๆ บางคนก็โหนกแก้มใหญ่ บางคนก็หน้าบุบหน้าเบี้ยวนะคะ แต่ที่ATITA CLINICด้วยโปรแกรม SuperLift ไม่บวม ไม่ช้ำ ไม่มีริ้วไหมนะคะ
อืม
ไม่ต้องพักฟื้นหน้าก็ดูยก
แล้วชอบมากเลยเนี่ยยกเนี่ย
ล่องขึ้น เห็นไหมคะว่าร่องเนี่ยตื้นขึ้น ร่องน้ำหมาก ร่องแก้ม มุมปากถูกยกขึ้น หน้าแก้มถูกดึงขึ้นนะคะ
อืม
แล้วก็ทำทั้งหมดแบบละมุนดูเป็นธรรมชาติ
แล้วก็ไม่เจ็บด้วย
พูด เห็นไหมคะ ไม่ต้องพักฟื้นไม่เจ็บนะคะ
<laughs>
แล้วก็ใครที่เคยดูรีวิวแล้วกลัวนะคะ ก็ลองดูรีวิวใหม่นะคะ
อืม
นี่เป็นถึง Miss Thailand World เลยนะคะ ให้ความมั่นใจ ATITA CLINIC เพื่อนๆต้องรู้แล้วนะคะ
<laughs>
ว่าที่ ATITA CLINIC เราต้องมีดีแน่นอนใช่ไหมคะ
ของจริงของจริงค่ะ
เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงนะคะ พี่เชอรี่ไม่กล้ามาแน่นอน โปรแกรมปรับแต่งใบหน้าของเราเหนือกว่าที่อื่นแน่นอน ทำเสร็จแล้วดูสวยดูละมุนเป็นธรรมชาติ เห็นผลทันทีด้วย ค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะหน้า
โอ้โหปลื้ม <laughs> เห็นกระจก
เด็กลงเลยนะคะ
ใช่แล้วก็แบบเออเนี่ยเห็นความแบบ ความยกของมันแบบว่าสุดยอดเลยค่ะต้องเป็น
ใช่ไหมคะ
SuperLift จริงๆแล้วอะ
ค่ะ ร่องแก้ม ร่องน้ำหมาก แก้มตกดีขึ้นหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยดูดีขึ้นด้วยโปรแกรมเดียวนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยไม่มีสภาวะผิดรูปหรือว่าเขาเรียกว่าใบหน้าดูโหนกใหญ่ หน้าแหลมเปี้ยว ไม่มี เห็นไหมคะว่าดูละมุน แล้วก็ดูสวย ดูเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญดูยกกระชับเข้ารูปมากขึ้นใช่ไหมคะ
ขอบคุณมากค่ะ <laughs>
ค่ะ
ก็ปรึกษาหมออีกอย่างหนึ่งวันนี้ปกติแค่ดึงหน้าอย่างเดียวใช่ไหมแต่วันนี้ก็คือใต้ตามันมาแล้วอ่ะ
ใช่
ก็เลยว่ามันสำคัญมากเลยว่าใต้ตามันคล้ำอย่างเงี้ยหมอต้องทำยังไงนะ
เตรียมมาแล้วนะคะ
<laughs>
หลังจากที่เราเห็นหน้าพี่เชอรี่แล้วเราก็เลยเตรียมมาด้วยเลยนะคะ ก็คือ Juvederm Volite ค่ะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ Juvederm นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ของอเมริกานะคะ เพื่อนๆทุกคนต้องรู้จักแน่นอนนะคะ Juvederm Elegant Thailand นะคะ เราได้รับรางวัลเป็นประจำต่อเนื่องทุกปี หมอได้รับเชิญไปรับรางวัลทุกปีเลยนะคะ เพื่อนๆที่ติดตามเพจจะต้องรู้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่คลินิกเราเนี่ยเลือกเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่เป็นของแท้จากบริษัทเท่านั้น และที่สำคัญหมอฉีดสวยมาก
อืม
ฉีดเนียนมาก ได้รับรางวัลทุกปีด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าฉีดเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าใต้ตาข้างที่ทำแล้วไม่มีก้อน พี่เชอรี่ลองยิ้มนะคะ เห็นไหมคะ ถุงใต้ตาหายไป รอยดำคล้ำหายไป ผิวขาวใสละเอียดเหมือนเด็กเลยพี่เชอรี่เห็นเลยใช่ไหมคะ
ปลื้มครับปลื้มปลื้ม
สวยเลยนะคะ ดีขึ้นในทันทีนะคะ ไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้น
ไม่เจ็บด้วย
เห็นไหมคะ ใช่ไหมคะ สวยทันทีนะคะ
<laughs>
เห็นไหมคะว่าการฉีดฟิลเลอร์ที่ถูกต้องเนี่ยต้องมีทั้งศาสตร์และศิลปะในการวางตัวยาที่ถูกต้องด้วย นอกจากจะฉีดของแท้แล้วยังต้องฉีดออกมาให้ดูสวย แล้วก็ดูดี ไม่มีปัญหาหลังทำ ไม่มีก้อนหลังทำ เห็นไหมคะ ไม่ว่าจะยิ้ม หรือว่าจะทำหน้าปกติ ใบหน้าของคนไข้ก็ยังดูสวย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติด้วย สวยแบบนางงามนะคะ
ใช่นางงามต้องมาที่นี่ค่ะ สุดยอด
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ครั้งนี้ปลื้มกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาอีก รู้สึกหน้ามันได้ยกได้ตึงแล้วก็กรอบหน้าก็มานะคะ ที่เราแบบว่า worry ทั้งหมดมาแบบดีขึ้นหมดเลย แล้วโดยเฉพาะใต้ตาตอนแรกนี่ดำมากเลยนะ ดำแล้วก็คล้ำแล้วก็มีความหย่อนยานมากอะค่ะ ตอนนี้ถุงใต้ตาไม่มีละ กลืนกันหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ เราเป็นนางงามเราก็อยากจะสวยตลอดเวลาใช่ไหมคะ ถึงแม้อายุเยอะแล้ว เราก็อยากจะยังดูดีอยู่ ก็ต้องขอบคุณหมอนุ่นนะคะ ว่าฝีมือดีที่สุดอะสำหรับพี่นะ ฝีมือดีที่สุดแล้วก็เป็นคนมือเบามาก เวลาทำอะไรเนี่ยก็ไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บไม่บวมไม่อะไรอย่างที่แกพูดจริงๆนะคะ ก็มาเถอะ ก็ใครอยากจะเอ่อร้อยไหม ใครอยากจะฉีดใต้ตาทำโปรแกรมคล้ายๆกับลี่นะคะ ตอนนี้ที่เนี่ยลี่ว่าดีที่สุดเลยค่ะ